เอาละค่ะช่วงนี้กลับมาพบช่วงรุงแจ่มระวังภัยกับดิฉันนยานะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปติดตามประเด็นร้องเรียนเรื่องของแท็กซี่สุวรรณภูมิค่ะซึ่งเลือกรับผู้โดยสารเฉพาะชาวต่างชาติค่ะส่วนผู้โดยสารที่เป็นชาวไทยก็มีเรียกว่าลักษณะอาการพฤติกรรมเนี่ยที่ไม่พอใจออกมานะคะเมื่อวานนี้เราพูดคุยกับสองท่านด้วยกันนะคะเป็นตัวอย่างทั้งสองกรณีที่ร้องเรียนเข้ามาค่ะคุณบุญสิตาและคุณจักรินที่เจอแท็กซี่นะคะมีพฤติกรรมที่เรียกว่ากระฟัดกระเฟียดหรือพูดตรงๆเลยว่าไม่อยากรับผู้โดยสารชาวไทยและอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ปล่อยคิวแท็กซี่ที่อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะซึ่งก็มีอาการลักษณะเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับผู้ที่ร้องเรียนมาทั้งสองท่านนะคะขณะที่เมื่อทางทีมงานของลุงแจ่มของเรานะคะไปพยายามที่จะตรวจสอบไปยังสนามบินสุวรรณภูมิค่ะก็ได้คำตอบมาเบื้องต้นนะคะเพียงว่าสนามบินมีหน้าที่ในการจัดเฉพาะคิวรถแท็กซี่เท่านั้นค่ะแต่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุมแท็กซี่ในส่วนของพฤติกรรมที่จะเลือกรับผู้โดยสารนะให้อยู่ในกรอบได้ว่าเลือกรับมีลักษณะที่จะอยู่นอกเหนืออำนาจนะคะของทางสนามบินถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทางสนามบินสุวรรณภูมิก็จะโยนเรื่องนะคะไปยังกรมการขนส่งทางบกค่ะวันนี้ท่านผู้ชมคะเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยตรวจสอบนะคะเรื่องนี้กับทางผอ.กรมการขนส่งทางบกกันนะคะท่านผอ.อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.พงษ์ธนานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะท่านคะเรื่องนี้ได้ตรวจสอบหรือว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาทางกรมการขนส่งทางบกมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องกรณีแท็กซี่ที่สุวรรณภูมิเลือกรับเฉพาะผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติ ค่ะ
อืม อ๋อครับเรื่องนี้ก็จะมีร้องเรียนมาเยอะนะครับสำหรับแท็กซี่ที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของแท็กซี่ที่จะไปจอดที่ชั้นสี่นะครับ
ค่ะ
คือเป็นในลักษณะแท็กซี่ที่มาส่งผู้โดยสาร นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการจอดรอรับผู้โดยสารไปเลยนะครับซึ่งตรงนั้นที่เรื่องที่ร้องเรียนมากก็จะเป็นในหาที่ว่าพอมาส่งผู้โดยสารแล้วได้ผู้โดยสารไปก็จะไม่ใช้มิเตอร์นะครับ
ค่ะ
ต้องขอเรียนนะว่าก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับคือไม่ได้ทุกคัน
ค่ะ
ซึ่งพอหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไป ตอนขณะนี้นี่เราก็ส่งเจ้าหน้าที่ เป็นผู้ตรวจการนะของกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
ก็ไปตรวจสอบทุกวันนะครับที่สุวรรณภูมิไม่เว้นเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะกลุ่มไหนคะท่านผอ.
ก็จะไปสุ่มดูเป็นบางเวลาครับ
ค่ะกลุ่มไหนคะแท็กซี่กลุ่มไหนที่
เออ
ไม่ที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้คะกลุ่มป้ายดำหรือเปล่าคะค่ะ
เออ เออไม่ครับจะเป็นแท็กซี่ ที่มาส่งไปที่มาส่งผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะครับ
ค่ะ
ก็พอเวลามาแล้วก็จะขึ้นไปรอพอส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะรอรับผู้โดยสารที่ขาเข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพหรือจะไปต่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะถือโอกาสรับไปด้วยเลย
คือลักษณะที่เจอเยอะเนี่ยเป็นขาเข้าเป็นแท็กซี่ที่จะ
ครับตรง ใช่ครับจะเป็นขาเข้า
มารอตามคิว
ใช่ครับ
ค่ะ
คือจะไม่ได้เป็นแท็กซี่ที่มารอคิวที่ชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ร้องเรียนจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
สำหรับของแท็กซี่ที่รอตั้งคิวที่ชั้นหนึ่งนั่นก็จะมีเรื่องร้องเรียนน้อยมากนะครับเพราะว่าทางการท่าเขาก็จะเป็นผู้ควบคุมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางกลุ่มแท็กซี่ก็จะมีเป็นทีมงานของเขาที่จะคอยควบคุมดูแลกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผอ.คะเมื่อวานนี้จากที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาทางช่วงลุงแจ่มของเราเนี่ยนะคะเป็นแท็กซี่ที่มาต่อคิวค่ะที่มีลักษณะของทางผู้โดยสารที่ขาเข้าเนี่ยไปซื้อบัตรไปซื้อคิวต้องบวก 50 บาทใช่ไหมคะแต่ว่าแท็กซี่เหล่านี้ก็เหมือนกับว่ามีลักษณะแย่งกันรับผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติด้วยส่วนหนึ่งที่เคยได้ยินมา
ครับ อ๋อครับ อืม
แล้วก็ที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า
ครับ
จะมีอาการพฤติกรรมไม่พอใจกับทางผู้โดยสารที่เป็นคนไทยค่ะ
อืมอืม อืมครับครับ ครับอันนี้นี่ก็คงต้องขอเรียนว่า
ค่ะ
เท่าที่เราได้ไปสืบแล้วก็ไปดูเนี่ยนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงก็คงจะ เป็นตามที่มีการร้องเรียนจริงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอเวลาแท็กซี่ ที่เขามารอเนี่ย ตอนเท่าที่เราตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือเขาก็ต้องใช้เวลาในการรอคิวนานเหมือนกัน
ค่ะ
พอถึงคิวเนี่ยทุกคนหวังจะได้รับคนต่างชาติทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่พอได้รับคนไทยก็เลยจะ มีปฏิกิริยานะครับแต่การที่แท็กซี่คือถ้าเขารับแล้วแต่เขาก็คือเขา ก็อาจจะ แสดงกิริยาแต่ว่ามันไม่ได้กระทบ
อืม
อะไรมากนะครับคือไม่ได้มีการต่อว่าหรือว่าพูดจาเสียดสีอะไรผู้โดยสารอันนั้นก็คงจะทำอะไรในเรื่องของกฎหมายเนี่ยจะคงจะเข้าไปควบคุมไม่ได้
ค่ะ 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 คือ ค่ะ คือท่านผอ.
แต่ครับ
กำลังจะบอกว่าเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยเราคืออยู่นอกเหนือการควบคุม
แล้วไม่ครับไม่คือจะต้องอยู่ที่พฤติกรรมของเขาด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าเขาพฤติกรรมเขาเป็นว่าพอบ่นไล่ผู้โดยสารลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความผิดแล้วนะครับแต่เป็นหน้าที่ว่าพอรู้ว่าเป็นคนไทยถึงคิวตัวเองแล้วเนี่ยนะครับก็แบบมีท่าทีถอนหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็รับไปส่งนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร
ค่ะ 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 แล้วค่ะ
ตรงนี้ก็เราก็จะในเรื่องข้อกฎหมายคงจะไปทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่า
และอีกกรณีค่ะ
พอเวลาขึ้นรถไปแล้วก็ดกบ่นด่าว่าผู้โดยสารตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าผู้โดยสารร้องเรียนอันนี้เราก็สามารถที่จะลงโทษเขาได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการใช้กริยาวาจาไม่สุภาพกับผู้โดยสารนะครับ
ค่ะแล้วอีกกรณีหนึ่งในที่ร้องเรียนเข้ามานะคะเป็นกรณีที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยคิวรถแท็กซี่เนี่ยนะคะก็บอกว่าเหมือนกับว่าไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยไปลงระหว่างทางแต่ให้ไปลงปลายทางเลยแล้วก็มีลักษณะพูดจาคล้ายๆกันคือไม่มีความไม่พอใจเกิดขึ้น
อ๋อครับ อืมอืมครับ
ตรงนี้นี่ร้องเรียนได้ไหมคะ
อันนี้นี่ต้องขอเรียนนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่จัดคิวรถนะครับ คืออันนั้นเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของการท่าโดยตรง หรือว่าเป็นเอาท์ซอร์สที่เขาเป็นพนักงานที่เขาจ้างมานอกเหนือจากนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการที่มาจัดคิว ตรงนี้พูดถึงว่าในเรื่องของกฎหมายที่กรมการขนส่งทางบกควบคุมอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คงจะเข้าไปไม่ถึง แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการท่า นะครับ การท่าอากาศยานเนี่ยก็จะต้องไปดูในเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ ในเรื่องของการควบคุมบุคคลเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าในการจัดคิวรถเนี่ยว่าเขาจำเป็นที่จะต้องควบคุมอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อย่างในกรณีที่ร้องเรียนเนี่ยนะครับ พูดถึงว่า ในกรณีที่ผู้โดยสารจะมากันสองคน แต่คนหนึ่งนี่อาจจะขอลงกลางทางซึ่งเป็นทางผ่านนะครับ ซึ่งโดยหลักของการให้บริการหน้าที่ของผู้ให้บริการ ซึ่งคือผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ย ที่จริงเราก็มองดูว่ามันเป็นงานบริการที่น่าจะอำนวยความสะดวกช่วยเหลือผู้โดยสารนะครับตรงส่วนนั้น
ค่ะ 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 ค่ะท่านผอคะอีกคำถามหนึ่งสุดท้ายนะคะเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยค่ะทางกรมการขนส่งทางบกจะร่วมกับทางสนามบินในเรื่องของการมาตรการตรวจสอบลงโทษหรือว่ามีการขึ้นแบ็คลิสต์อะไรไหมคะ
ฉะนั้น ครับ อ๋อครับคือในปัจจุบันนี้ฮะ เรามีการร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ราชาเทวะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็เจ้าหน้าที่ของการท่าอากาศยานในการตรวจสอบ ของรถแท็กซี่ที่สุวรรณภูมิอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือเราจะดูทั้งหมดนะครับ ทั้งแท็กซี่ป้ายดำนะครับ แล้วก็แท็กซี่ป้ายเหลืองที่มาส่งประชาชนผู้โดยสารที่สุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็ตอนรอรับกลับ ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนหรือว่านั่นไงเราที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะดำเนินการอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
คือตรงนั้นไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานของกรมอย่างเดียว
ค่ะ
แต่จะเป็นการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยครับ
ค่ะ ร่วมกันกับทุกฝ่ายเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.กองตรวจการขนส่งนะคะคุณพงษ์ธนาแววรัตน์ค่ะขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนี่เป็นเสียงของผอ.กองตรวจการขนส่งทางบกนะคะซึ่ง ค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางแท็กซี่นะคะไปทางแท็กซี่เองว่าเขาเนี่ยมีข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้ยังไงเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐยาครับ
ค่ะเป็นแท็กซี่ใช่ไหมคะที่
ครับผม ครับ
ค่ะขับอยู่ที่
แท็กซี่ที่ขับอยู่ที่สุวรรณภูมิ
ชื่ออะไรคะ
ที่ไทยครับ
คุณภัยนะชัยนะคะคุณชัยขับอยู่ที่สุวรรณภูมิคุณชัย
ครับผมครับ ครับผม
เคย มีเรื่องเพื่อนแท็กซี่หรือว่าใครที่รู้จักเนี่ยมีลักษณะแท็กซี่ที่เลือกรับคนไหมคะ ค่ะ
อ๋อมันอย่างนี้มันก็มีนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าที่เนี่ยมีคนขับแท็กซี่อยู่ประมาณ5,000
ค่ะ
6,000 คนนะครับ
ค่ะ
คือจะให้คนทุกคนมาดีเหมือนกันหมดผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้อะ
เหตุค่ะ
มันก็เหมือน เมืองมันต้องมีคนดีคนไม่ดีอะครับ
ค่ะ
คนที่ดีเขาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวก็มีนะครับไอ้คนที่ไม่ดีมันก็มีอยู่ส่วนน้อย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการท่าอากาศยานเขาควบคุมดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
คนที่ไม่ดีหรือคนที่ทำผิดเขาก็มีบทลงโทษเริ่มต้นจากการพักวิน30 วัน 15 วันหรือพักวินเพิ่มมากไปถึง60 วัน 90 วันหรือทำผิดมากที่สุดก็คือถอนประวัติออกไปเลยคือไม่ให้เข้ามาให้บริการที่นี่อีกเลย
อืม ก็มีคนเจอ ลงโทษไปหลายกรณีแล้ว
เยอะครับกรณีแหละครับถ้ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาทางการท่าเขาไม่ปล่อยไว้แล้วครับ
ค่ะ มีเยอะไหมคะแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะที่สุวรรณภูมิค่ะ
พฤติกรรมอย่างนี้ขอทราบพฤติกรรมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาลักษณะเหมือนกับ เจอคนไทยปุ๊บเนี่ยไปแสดงอาการไม่พอใจกระฟัดกระเฟียดใส่นะคะพูดตรงๆว่าไม่อยากรับคนไทยผู้โดยสารที่เป็นคนไทยหรือว่าไปเจอผู้โดยสารชาวต่างชาติก็ถ้าเกิดไม่ให้ไปส่งไม่ไกลมากก็ จะมีการพูดจาไม่ค่อยดีใส่ชาวต่างชาติเองด้วยก็เจอเหมือนกันค่ะ
อันนี้นะครับเนี่ยครับไอ้สิ่งที่ผมบอกคือคนมันจำนวนมาก
ค่ะ
เยอะคนก็เยอะปัญหาพวกนี้ก็คือต้องมานอนค้างที่ลานจอดรอ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้ออกมาเที่ยวหนึ่งเนี่ย
คือรอคิวนานเนี่ยอาจจะมีความหงุดหงิดในส่วนของแท็กซี่
คือ
ค่ะ
ครับคือรอนานมากรอ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
พอได้ออกมาปุ๊บมันผิดคาดอย่างที่หวังไว้ไงครับ
ค่ะ
มันเราจะต้องได้ไปอย่างน้อยๆอาจจะ300 บาทขึ้นไปแต่พอเจอคนไทยไปอ่อนนุชมันก็เหมือนก็เซ็งอะครับ
ตรงนี้มีเรื่องของการหวังค่าน้ำค่าทิปจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไหมคะ
มันไอส่วนนั้น มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราบริการเขาดีใช่ไหมครับเขาก็ให้ทิปครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณช่วยดูแลเขายกกระเป๋าขับรถให้เขาดีไปถูกที่ถูกทางเรื่องนั้นฝรั่งเขาไม่ขี้เหนียวหรอกครับเรื่องทิปอะครับ
ค่ะตรงนี้เราได้มีการคุยกับเพื่อนแท็กซี่ไหมคะว่าคนละครึ่งทางละสำหรับแท็กซี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยคือทุกชาติทุกคนด้วยคนไทยฝรั่งเนี่ยเท่ากันหมดจะได้อย่างน้อยๆให้ทุกๆฝ่ายเนี่ยคือพึ่งพาอาศัยกันได้ค่ะ
เท่ากัน ครับ
ได้คุยกันบ้างไหมคะประเด็นนี้ค่ะ
อัน ก็เนี่ยพอหลังจากที่เราส่งผู้โดยสารเสร็จมาแล้วก็จะมาคุยกันว่าเราไปส่งที่ไหนกันมาได้ยังไงฝรั่งให้ทิปไหมดีไหมไม่ดีไหมบางคนก็ไปเจอคนไทยบอกว่าไงอ่ะ ถามบางทีก็ถามว่าขอโทษครับคุณจะใช้ทางด่วนไหมบางคนก็บอกเจอคำพูดที่ไม่ดีกลับมาว่าไม่ต้องใช้อย่างงู้นงี้พาลงไปติดข้างล่างพอไปติดมากๆก็เกิดอารมณ์ฟึดฟัดฟึดฟัดใส่มันก็มีหลายๆประเด็นแหละครับ
อืมค่ะ
เยอะประเด็นครับเพราะคนส่วนมากจริงๆ
แต่ ค่ะ ค่ะแต่ก็คุยกันเรื่องว่าจะอย่างน้อยๆปรับภาพลักษณ์แท็กซี่ให้เรา ดีขึ้นเพราะว่ามีคนร้องเรียนเรื่องอย่างเงี้ยมาค่อนข้างที่จะหลายกรณีเหมือนกัน
ครับไอ้เรื่องร้องเรียนผมว่าถ้าร้องเรียนมาปุ๊บเนี่ยคือแท็กซี่ที่เนี่ยมีมาตรฐานสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่งทุกคนที่เข้ามาเนี่ยต้องมีการอบรมต้องมีการได้คือต้องคุณต้องอบรมก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทเรื่องภาษาหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือต้องมีการอบรมก่อนถึงจะเข้ามาวิ่งที่นี่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอีเป๋ออีป่องที่ไหนหรือแท็กซี่ที่ไหนก็จะเข้ามาวิ่งที่นี่เลยมันไม่ได้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะค่ะ
และก็ การอบรมของการท่าเขาก็ไม่ใช่อบรมวันเดียวนะอบรม3 วัน
ค่ะ
ถึงจะเข้ามาวิ่งได้
ค่ะ
ถึงจะเข้ามาให้บริการได้
ค่ะ
แต่ถึงผมถึงบอกไงคนจำนวนมากเราจะเอาดีทุกคนเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะคนที่ดีดีเขาเรียกครอบครัวเขาก็มีดีของเขาดีดีตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนที่ไม่ดีอันนี้แหมมันก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นส่วนน้อยของคนในจำนวนมาก
ค่ะเอาละค่ะคุณชัยเวลามีน้อยนะคะวันนี้ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะฝากช่วยกันทุกฝ่ายช่วยกันดูแลด้วยนะคะ
คุณ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณชัยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณชัยก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ขับรถแท็กซี่ก็มาให้ความเห็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเช่นเดิมนะคะถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ยังไงอยากให้เรานะคะเป็นสื่อกลางทั้งรายการระวังภัยโดยตรงเลยนะคะที่จะสามารถโทรเข้ามาทางเบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วก็ช่วงของลุงแจ่มระวังภัยของเราตามที่อยู่บนหน้าจอทั้งทางเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอแล้วก็ทางช่องทางอื่นๆทั้งทางโซเชียลมีเดียด้วยเช่นกันค่ะ